สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมเสถียรทีวีนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะครับวันนี้ผมก็จะได้พาท่านผู้ชมมา ที่อำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์นะครับ ได้ทราบข่าวว่าสถานที่ตรงนี้มีการพบเจอเต่าใหญ่นะครับจะใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามาก็ขอฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้กับแอดเสถียรทีวีด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ อามีนกคุณทองด้วยบ่ พูดได้ขอเลขด้วยนะน่ะ อืมเดี๋ยวจะไปขอโชคขอลาภ เพื่อที่จะได้นำไปให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้เสี่ยงโชคกัน นะครับในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสามนี้ นะครับเดี๋ยวเราไปส่องดูเต่ากันเลยนะครับ มีนกด้วยพูดได้ด้วย
นกพูดได้ด้วย
ทำไมน้องใส่เหลา
ก็ดีใจนี่
อ่านี่นะครับอ่าท่านผู้ชม
จ๋า
จะให้ดูนะครับว่า
ขอโทษหน่อยค่ะ
เป็นเต่านะครับที่ได้มาจาก ไหนนะ
โอ้ตัวไหนเหลา
ในทางเราไปขอในทาง
ทางถนนรัตนะแล้ววะ
ถนน
หน่อย
ถนนสายรัตนะหลวงพ่อแล้ววะ
อ๋อ อ่านะครับอ่าเดี๋ยวแอดจะส่องให้ดูและจะได้ขอในด้านศาสตร์ของตัวเลขนะครับเผื่อพ่อปู่เต่าอาจจะให้พวกเราได้นำไปเสี่ยงโชคกันอ่าในค่ำคืนนี้นะครับเป็นเลขมงคลหรือว่าอาจจะได้นำไปเสี่ยงโชค
หน่อย
วันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสามนี้เอาไหนที่ใครที่ว่าทำอะไรนะทำ ทำแล้วบอก
ขั้นห้าขั้นแปดดิ
มาบัวแล้วบัว
ไหนอ่ะ
ดึงดึงความยาวเลยความยาวความกว้างเลย
ใครใครที่ทำอ่ะ
เจอลูก
ยาวเท่าไหร่
สี่สองเหรอ
สี่สิบสอง
ยาวสี่สอง
กว้างความกว้างเลย
สี่สอง
กว้างเท่าไหร่
กว้างกว้างยี่ยี่สิบแปด
กว้างยี่สิบแปดยาวสี่สิบสอง
สองแปด
อ่านะครับท่านผู้ชม ยาวสี่สิบสองกว้างยี่สิบแปดนะครับ เต่าเต่านี้น้ำหนักเท่าไหร่ครับเนี่ยเต่าตัวนี้
นี่เด้ ผมจับได้อยู่แต่ว่ามันบริษัทผมสู้บริษัทกล่องผมแค่หาสามล้าน
สิบสิบกิโลครึ่งบ่
สิบกิโล
สามขีด
สามสามขีด
สิบกิโลสามขีด
โลสาม
เต่าตัวนี้มีน้ำหนักสิบกิโลสามขีดนะครับ
หนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์สาม
อ่า
หนึ่งศูนย์สาม
หนึ่งศูนย์สาม
พอพอพอจะ
เลขมงคลเย็นนี้หนึ่งศูนย์สาม
บอกได้ไหมว่าได้มายังไง
มันมันขึ้นมาตัดขามขามทางไหม
ยังไงนะ
ขึ้นมาข้ามข้ามถนน
อ่าเต่าตัวนี้เดินข้ามถนนมา
ครับ
ตอนหลวงพ่อขับรถไป
ตอนตอนหลวงพ่อขับรถมากลับมาจากตลาด
อืม กลับมาจากตลาด
ตลาดสายรัตนบุรี
เป็นรถของหลวงพ่อเลยครับใช่ไหม
ครับรถของหลวง
อืม
มันขวางหน้ารถ
ขวางหน้ารถเลยพอพอพอ
อ๋อ
ไม่ยอม
มาถึงหน้ารถหลวงพ่อมัน มันก็หยุดเลย
ไม่ยอมไปไหน
มันหยุด
เออ
เลยเออ
อ๋อ
หยุดหยุดแล้วก็นอนเขาจะหุบหัวหุบขาเข้าไปหมดเลย
บ่
เออ
ตอนหน้ารถหลวงพ่อ
เออ คือมา มาขวางหน้ารถ แล้วก็หยุดอยู่ตรงนั้นเลย
ครับ
โอ
แสดงเขาต้องการมาอยู่กับหลวงพ่อเนาะ
้ อยากจะเห็นทะเบียนรถจอดอยู่ตรงนี้ไหมครับ
ไม่ตีเลย
เดี๋ยวพาผมไปดูหน่อยได้ไหม
ครับ
โอเคเดี๋ยวพาผมไปดูหน่อยเดี๋ยวเราไปดูกัน
นี่ไม่ตีเลยไม่ตีเอ็กคันนี้เลยนี่
อ่าวันนี้กันเนี่ยล่ะ
อ๋อ
เก้าห้าสามหก
เป็นคันนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับ
อ่านะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเป็น ป้ายทะเบียนรถที่ได้นำพ่อปู่เต่าขึ้นมาอ่ารถคันนี้ ได้นำหลวงพ่อไปตลาดนะใช่ไหม
ตลาดรัตนบุรี
อ่าไปตลาดแล้วกลับมามาเจอเต่าขวางทางรถแล้วก็จอดแล้วก็ได้เอาขึ้นรถมาไว้ตรงนี้
ครับ ครับ
นะฮะไปดูใกล้ๆเลยนะครับ อ่านี่นะครับเป็นเก้าห้าสามหกนะครับเก้าห้าสามหก ก็ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่าน ก็อย่าลืมนะครับลองเอาไปเขียนไว้แล้วก็ลองเอาไปวิเคราะห์คำนวณดูในด้านศาสตร์ของตัวเลขเนาะไอเรื่องในด้านของเต่านั้นอย่าเพิ่งดูเรามาดู อ่าป้ายทะเบียนรถคันนี้ก่อน ที่ ได้ขับไปแล้วก็เต่าขึ้นมานะฮะก็มีเก้าห้าสามหกนะครับสามหก นะครับอ่า เอฟ ซี ทุกท่านขอบอกอ่าหกกับเก้านี้ตัวเดียวกันนะครับสามกับแปดนี้ตัวเดียวกันนะครับอย่าลืม อาจจะเป็นแปดเก้าเก้าแปด เพราะว่าสามกับแปดนี้ก็ตัวเดียวกันหกกับเก้านี้ตัวเดียวกันนะครับก็อย่าลืมอ่าเขียนไว้เลยแล้วก็ไปคำนวณไว้เลยนะครับขออนุญาตครับหลวงพ่อช่วยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าความเป็นมาที่ได้เต่านี้เป็นไปมายังไงแอดจะไม่ขออนุญาตถ่ายอ่าหลวงพ่อนะครับแต่จะขอแต่เสียงเนาะครับเนาะเนี่ย นี่เป็นจริงนะครับผมไม่ได้โกหกนะครับ
จะเอาไปทางไหนเอาไปทางไหน
อันไหนนะครับ
เอาเอาชื่อเอาเสียงไปทำอะไร
อ๋อก็คือจะเอาไปลงให้ เอฟ ซี ได้ดูได้รู้กัน
อืม
นะครับก็คือจะไปลง YouTube เพื่อที่อ่า เอฟ ซี หรือชาวบ้านจะได้นำไปเสี่ยงโชคกัน
อืมอืม
นะครับ
โอ้มันที่เต็มวัดครับบอกขนาด
<laughs> เออ
ฮะ พอดีเราจะสร้างขึ้นอย่างที่เรื่องเป็นมาเป็นไปอ่ะ
ครับ
เราเรามีความคิดว่าเราจะสร้างพระมหาเจดีย์นะ
อ๋อสร้างพระมหาเจดีย์
ใช่ที่ในที่วัดเนี่ยนะ
ที่ที่ในรูปนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เราจะสร้างมหาเจดีย์เรามีความคิดว่าจะสร้างมหาเจดีย์
ครับ ครับ
เราก็พูดของเราไปบ่นของเราไปว่าอย่างนี้เนาะ
ครับ
ไปดูของรัตนบุรีไปซื้ออุปกรณ์การก่อสร้าง
ครับ
เมื่อไปซื้อกองสร้างเสร็จแล้วก็กลับมา จะกลับมาวัดเนี่ยจะเลี้ยว จะเลี้ยวมาตรงแยกแยกสนมรู้จักไหมแยกสนมอ่ะ
อ่ารู้จักครับ
เออจะเลี้ยวมาทาง จะเลี้ยวซ้าย
ครับ
ใช่ไหมเลี้ยวซ้ายก็อีกประมาณระยะสัก เอ่อสอง สองเมตรหรือสองเส้นนี่นะประมาณนี้นะจะเลี้ยวแหละ
ครับ
โชเฟอร์มันก็ตีไฟเลี้ยวพอดี โชเฟอร์บอกโอ้เต่า เออเต่าทำไมตัวใหญ่จังเราก็ว่าอย่างนี้เดินตะงุบตะงุบมาเลย
เป็นเป็นกลางวันหรือกลางคืนครับ
กลางวันเนี่ย
อ๋อกลางวัน
เราก็แปลกใจว่ารถ รถต้องเยอะแยะทำไมเต่าไม่ไปตัดหน้าตั้งแต่ตอนไหนเวลาไหนเรามาเขาทำไมถึงมาตัดหน้าเรา
ก็คือรถวิ่งไล่ๆกันมาเนี่ยนะ
เอ๊ะ
ครับ
แต่นี้เราก็กลับมาเรากลับมาจากรัตนบุรีกลับมาเสร็จสรรพเราจะเลี้ยวเราจะมาทางหนองตอเราจะเลี้ยวมาทางวัดเราแล้วล่ะ
ครับ ครับ ครับ
นี่นะ เปิดเต่าเดินมาเลยเดินมากับกับกับเร็วนะ
ครับ
มาอย่างเร็วนะเดินกับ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 เลยมาถึงก็ห่างรถเราประมาณสอง สองวาน
ครับพอ
นอนเฉยเลย
พอมาถึงหน้ารถแล้วหยุดอยู่ตรงนั้นเลย
หยุดเลยหยุดไม่ไปปิดกระดองเลยื
อ ม
มันน่าเชื่อไหมเราเราสงสัยนะทุกวันแล้วยังคิดอยู่ว่า เต่านี้แทนที่จะออกไปทั่วไปแต่ละทำไมถึงต้องมาหยุดต่อหน้ารถเรา
เดินมาแล้วก็มาหยุด
หยุดเลย
หดอยู่ตรงนั้นเลย
ได้เลย ก็เรางงๆไง
อ๋อ
ทุกวันแล้วมันก็โอ้ก็เลยทีนี้รถมันก็หลายคันติดแล้วนะติดอะไรติดรถเพราะเรา
ครับ
จอดอยู่กลางถนนนี่เพราะมาเต่ามาแล้วนี่
ครับ
เราจะให้เด็กโชเฟอร์เนี่ยไปเอามาข้ามมาไปเขาจะไปอยู่กับเรามั่ง รถข้างหลังมันเต็มเต็มหมดคนนั้นก็เปิดประตูปุ้มปั้มปุ้มปั้ม เสร็จแล้วมีคนคนหนึ่งเขาจะเอาไป
ครับ
เราก็บอกว่าเราเปิดกระจกลงว่าเต่าจะไปอยู่กับเรามั่งเธออย่าเอามันไปกิน
อืม
ถ้าเธออย่าไปกินนะถ้ากินนะเราไม่รับความอันตรายเราไม่รู้ว่าเต่านี้มาอย่างไง
ครับ
เด็กก็เอามาที่ท้ายรถ
อื
เราก็เอารถคันนี้ขึ้นมาทุกมาเขาก็เดินอยู่ในรถนี่แหละ
ม ครับ
ไม่ไปไหน เราเขาก็ไม่ได้ไม่ได้เขาก็เดินอยู่ในรถเนี่ยแหละเขาว่าเออไปมาหาพ่อก็สร้างโชคด้วยกันแต่นี้มาในถัง ใส่กระมังนั้นมันใหญ่แล้วมันใหญ่มากมันใส่ไม่ได้ใส่แล้วเอานี่มาใส่
ครับ เพิ่งจะได้มาใช่ไหมครับเนี่ย
ได้สามวันเนี่ย
ได้สามวันแล้ว
แต่ตอนนี้เขาก็ ปีนออกจะปีนพยายามจะออกเราก็ไปลูบหลังบอกว่าอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งให้โชคโยมก่อนนะ
อ๋อ ครับ
แล้ว ให้เราสร้างไอ้ที่ช่วยเราสร้างหน่อยได้ไหม สร้างพระมหาเจดีย์เนี่ยเรามีพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าอยู่
อ๋อ อ๋อ
เราอยากเอาบรรจุซะก่อนอายุเราจะสงไข
ครับ
แต่ว่าอย่างนี้เขาก็ ไม่ไปไหนเลยไม่ปีนไหนเลยอยู่อย่างนี้เราก็ว่าเออ
แต่
ไม่หนีไปไหนเลย
ตามปกติถังขนาดนี้เนี่ยยังไงเต่าก็ออกได้ครับ
อืม ต้องออกได้
ออกได้เพราะว่าสูงกว่านี้เต่าก็เคยขึ้น
อืม อืม
ขึ้นอ่าเป็น อ่าท่อปูนเนี่ย
อืม
เต่ายังเคยขึ้นนะ เต่าเคยขึ้น
อืม อืม
ขึ้นลงไปอยู่ในกระมังในนั่นนะได้อะ
อืม อืม
แต่คิดว่า
แต่เขาไม่ไปไงเราก็เราก็ทีนี้เราก็ไปเอาขันห้าขันแปดมา
ครับ
เชิญว่าเอออยู่กับหลวงพ่อนี่เด้อสักพักหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวพ่อจะเอาไปวันนี้จะเอาใบสีมาเชิญเขาให้เป็นเรื่องเป็นราววันนี้
ก็เคยก็คืออยากจะ ก็อาจจะมาให้โชคกับ
ให้โชค ญาติโยมทั้งหลาย
อ่าทางชาวบ้าน
เออต้องโยมทั้ง
ก็จะได้มีในด้านปัจจัยมาช่วยในการบูรณะสร้างวัด
เออเราจะสร้างเราจะสร้าง เนี่ย
สร้างเจดีย์
เออเราจะสร้าง
อะไรประมาณนั้นก็คือในความคิดเนาะ
อืมเราคิดเนี่ยเราก็เขียนว่าพระมหาเจดีย์นี้เป็นรูปแบบเพื่อสร้างนะเพื่อสร้างแต่เรายังไม่มีเงินเราก็บอกเพื่อสร้างไว้ก่อนเพื่อสร้าง
อืม ครับ อ๋อ
แล้วก็มาวางไว้เนี่ยเออยังไงอย่าไปหลวงพ่อเด้อ
แต่ตอนแต่ว่ายังไม่ได้ทำพิธีอะไรใช่ไหมครับหลวงพ่อเนี่ย
ไหน
เนี่ย
อ๋อเชิญได้ไงเอาขันห้าขันแปดเชิญเขาไว้เชิญเขาไว้ก่อนไง บอกเขาแล้วแล้ววันนี้จะเอาใบสี ไอ้พวกใบสีมา บอกเขาว่าให้ โชคลาภโยมซะ สิ้นเดือนนี้
อ๋อจะจะจะทำบายสี
เนี่ย
คือจะขอโชค
โชคให้ญาติโยมทั้งหลาย
คือจะ เอาร่างทรงมาลงหรือว่ายังไงครับหลวงพ่อ
อ๋อไม่ไม่ไม่เราไม่ได้บ้างส่งมาลง
อ๋อ
มันจะเป็นเรื่องใหญ่โตไป
ก็คือจะทำในส่วนนั้นเลย
เออส่วนนี้ก่อนโยมมาเผื่อใครโชคดีเขาก็ถูกไป
อ๋อครับก็คือมาดูเลย
แล้วดูเอา
อ่าก็ขึ้นอยู่ที่โชควาสนาของแต่ละคนของแต่ละท่านด้วยนะ
ของใครใช่ ใช่
เพราะว่าบางทีถ้ามาอยากจะให้โชคก็อาจจะขึ้นให้เห็นเลย
นี่เลย
นะครับ
เออ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมอ่าขออนุญาตไปส่องที่พ่อปู่เต่านะครับอาจารย์นะ
อืมไปเชิญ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 
ครับครับหลวงพ่อครับ
เออดาวคนแน่นั่น โอ้